เจี๊ยบ โพสต์แคปชั่นแซ่บจนแมทต้องเข้ามาเตือน ซึ่งใครที่เป็นแฟนคลับของเจี๊ยบจะทราบดีว่าตอนนี้เจี๊ยบนั้นกำลังมีผลงานละครที่ออนแอร์อยู่ทางช่องเจ็ด นั่นก็คือละครเรื่องฟ้ามีตะวัน โดยเจี๊ยบรับบทเป็นเนตรนางร้ายสายแซ่บ แต่ละลุคนั้นขอบอกเลยว่าร้อนแรงมากๆ สวยเป๊ะแซ่บสุดๆไปเลย แถมร้ายได้ใจไปเลยล่ะค่ะ โดยเจี๊ยบมักจะโปรโมทละครใน ไอ จี อย่างต่อเนื่อง อย่างล่าสุดเจี๊ยบโพสต์ภาพตัวเองที่แต่งสวยจัดเต็ม หน้าผมสุดเป๊ะ พร้อมกับแคปชั่นเป็นคำคมโดนใจว่า จะแสนดีไปทำไม เขาเลือกคนที่ถูกใจไม่ใช่คนดี ละครมาแล้วมาดูกันนะคะ ซึ่งมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น ไอ จี เลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นก็คือสาวแมทภีรนีย์ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า ระวังค่ะ เคยใช้แคปชั่นนี้แล้ว ทัวร์ลงเฉย จากนั้นเจี๊ยบก็เข้ามาตอบกลับแมทแบบสั้นๆว่า นี่ก็กลัวอยู่ค่ะ นั่นเอง